ก็สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำน้ำมันจากถุงพลาสติกเหลือใช้กันนะครับผมก่อนอื่นนะครับเราก็จะเปิดฝาถังนะครับ ในส่วนฝาถังนะครับก็จะเป็นเกลียวนะครับผมผมก็หาซื้อเอ่อข้อต่อหางปลาไหลแบบนี้มาครับขนาดหกหุ่นนะครับแล้วก็เป็นเอ่อใส่ท่อในขนาดสี่หุ่นนะครับผมต่อมาก็ทำการตัดนะครับผมเพราะว่าผมจะแปลงนะครับให้ใส่กับสี่หุ่นได้นะครับ เพราะว่าสายยางที่ผมมีนะครับมันเป็นสายยางสี่หุ่นนะครับผมอ่ะก็จะทำการตัดแบบนี้เลยอ่ะก็จะตัดเลยนะครับผมเพื่อที่จะไปทำการเชื่อมนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้ค้อนนะครับกดลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ไล่เชื่อมล้อมรอบไปเลยลักษณะการเชื่อมก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการประกอบนะครับ ผมก็จะประกอบเอ่อในส่วนของชุดตัวต่อนะครับ เข้ากับตัวถังไปเลยอ่ะต่อมาก็จะเป็นการยัดถุงพลาสติกนะครับ ผมที่ผมสะสมไว้นะครับ จากแบบว่าเออแม่ใช้บ้าง แล้วก็แบบกล่องที่แบบว่าผมแพ็คของบ้างอะไรเงี้ยที่แบบเออไม่ใช้แล้วนะครับ ก็มาทำการยัดได้หมดเลย ในส่วนนี้นะครับ อย่างที่พี่คืออาจบางคนอาจจะรู้นะครับว่าถุงพลาสติกนะครับทำมาจากน้ำมันครับใช่ครับผมเม็ดพลาสติกนะครับ บางชนิดนะครับทำมาจากน้ำมันนะครับผมอ่ะก็จะเป็นในส่วนของน้ำมันเบนซินอะไรประมาณนี้ครับต่อมาก็เป็นในส่วนการประกอบนะครับ ก็จะใช้สายยางนะครับ ประกอบเข้ากับตัวถังแบบนี้เลย แล้วก็จะพันทัก สองถึงสาม รอบนะครับม้วนแบบนี้นะครับ เพื่อจะเอ่ออยู่ในส่วนของการ cooling นะครับ เพื่อที่ไม่ให้น้ำมันนะครับมันร้อนนะครับ ก็จะใส่น้ำนะครับให้ท่วมแบบนี้เลย แล้วก็หาอิฐทับไว้นะครับ ผมต่อมานะครับก็จะมาเจาะรูฝานะครับ เพื่อให้ตัวน้ำมันครับมันลงมาทางนี้นะครับ ผมในส่วนของด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวกรองอีกหนึ่งชั้นนะครับ ผมอ่ะก็จะเจาะรูแบบนี้เลย ก็มาดูขั้นตอนการทำงานของตัวเครื่องนะครับ ผมส่วนตัวเครื่องนะครับ ก็จะต้มนะครับ ใส่ถุงพลาสติกต้มให้จนร้อนนะครับ แล้วส่วนตัวน้ำมันนะครับ ก็จะตกมาแบบนี้นะครับ ในส่วนของอากาศนะครับ ก็จะมากรองในด้านนี้อีกหนึ่งชั้นนะครับ ผมในส่วนของสถานการทำงานนะครับ ผมก็สังเกตดูนะครับ ว่าเราจะต้มนะครับถุงพลาสติกนะครับ ให้เกิดไอแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของไอน้ำนะครับ ผมที่ไหลลงมานะครับ เมื่อผ่านมาเจอน้ำนะครับ จากที่เป็นไอนะครับ ก็จะจับตัวกันเป็นหยดแบบนี้เลยพอจำนวนมากๆนะครับ ผมก็ลองสังเกตดูว่าแรงดันจากตัวถังนะครับ ก็จะค่อยๆดันขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ ผมก็จะผ่านการ cooling นะครับ เพื่อให้ตัวน้ำมันนะครับ เย็นตัวด้วย ในส่วนนี้นะครับก็จะไหลแบบต่อเนื่องเยอะๆเลยนะครับ ผมในส่วนของน้ำมันนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามีเหตุการณ์นะครับ ผมความร้อนนะครับ มันไปสะสมที่ตัวสายยางครับ มันก็ทำให้ขาดนะครับ ผมไม่ได้เกิดจากการไหม้นะครับ เป็นเกิดจากการละลายครับ เพราะมันใกล้เกินไปครับ ในส่วนของน้ำมันนะครับ ก็จะได้สีสันประมาณนี้เลย ก็เป็นน้ำมันรวมครับ ใช้กับอุปกรณ์การเกษตรได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทดลองจุดให้ดูเลยนะครับ ผมพอเวลาจุดแล้วครับ ก็ไวไฟพอสมควรนะครับ ผมใน อี พี ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองต้มน้ำมันเครื่องเก่าให้ดูนะครับ แต่ว่าผมก็ต้องทำการนะครับ ผมซ่อมแซมครับ แล้วก็ปรับปรุงตัวหม้อต้มให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทดลองการต้มให้ดูนะครับ ใน อี พี ต่อไปนะครับ